รอบเย็นครับผมพาเราะ ดูฟุตบอลหญิงครับผม แวบ
น้องอะไร
ดูไหม ดูฟุตบอลก่อนเหรอ ดูฟุตบอลก่อนก็ดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่เหรอ ไม่ไล่เหรอวิ่งไหม
เขาไล่
เชียร์ด้วยเชียร์ด้วย ตบมือด้วย
อันนี้
เอาเตะเตะเตะ
ก่อน
เตะมานี่ก่อน เตะมาก่อนเตะมาก่อน เปิดเปิดเปิด เปิดยิงยิง ยิงโอ้ย โอ้ย
ได้บอย
อีกโทษ
โดน
เตรียมจี๊ดเตรียมจี๊ดพลอย เรียบร้อย
ออกสนามเลย ออกสนาม
ออกที่ไหนเข้าไปแล้วดีใจเด็กกรี๊ดกัน
นี่ ออกไปเลย
เออเรียบร้อย
เรียบร้อยออกสนามเลย
กลับยัง กลับยัง กลับเนาะ
ไทย
กลับได้ยัง
ใช่ใช่
ไม่ใส่
โชเก็บ
ไหนเลี้ยงควายเหรอ ให้ย่างกินไหม
ใช่
กินไหม กินไหม เดี๋ยวนี่ไง นี่ไง เอา ลุงมาแล้วลุงเอาฟางมาแล้วนะ
เอาพังมาเลย
โอ้เต็มคันเลย
อะไร
เต็มคันเลยได้ฟางมาแล้ว ฟางหรือหญ้า หญ้าหญ้า ยังไม่ออกลูกนะครับ ยัง
จะไม่ออกลูก
เลยเดี๋ยวค่อยมาดู เดี๋ยวมาดูใหม่ ฟาร์มมาไงมันหลุดออกมาเห็นไหมเนี่ย แพะ
วัวดูในฟาร์ม
รอ
จะไปขอดูหน่อย
ก็ดูนี่ไงก็ดูได้ไง
นู่น
ลงไหมอ่ะ
กินวัว
รอมันชอบกินอะไรพลอย
มันชอบกินหญ้าไง
อ๋อกินหญ้านี่มันกินต้นกระถินนั่นนี่อ่ะ
กินให้หมดเลย
กินให้หมดเลยเนาะ ใช่ไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยสิ
อร่อยสิ
ตัวอันนู้นลุงฟาแล้ว
ก็ดูไงก็ดูไงก็ดูยังไง
ดูเนี่ย
ลุงให้อาหารอยู่
พอหมดแล้ว มีอะไรกิน ใช่
ได้ไหมเนาะดูดิ นกนี่เลยนะ นี่นกเรียกนกอะไรนะ <laughs> นกแอ่นนกแอ่นเนาะนี่น่าจะนกแอ่นบ้านปึ๊บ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  เห็นไหมฮะนกแอ่น
จับไม่เป็ดแล้วอ่ะ
นกแอ่นได้กินได้ไหมเขาบอกว่าได้ดู ได้สิพ่อ ดูดิดูดิ โอ้ได้อยู่นั่นนี่
ได้ดูนี่
ได้อยู่นั่นนี่
ได้ดู
ได้อยู่นั่นนี่ ได้อยู่นะปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนนะคะ ได้อยู่
ได้
ได้อยู่อู้นู่นเห็นไหมตุ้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 มเลยได้อยู่
อัน นี้ได้
เห็นไหมครับนกแอ่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ นั่นนี่นกแอ่นบ้าน